สวัสดีตอนบ่ายจ้า เรามากินฟักทองต้มกัน ถูกแล้วล่ะ ฟักทองต้ม เราไม่ได้นึ่ง เราต้มจน ฟักทองเนื้อเหนียวดีนะ แล้วก็ มะพร้าวขูดคลุกเกลือนิดนึง ส่วนนี้น้ำตาลถ้ามันขาดหวานไม่ได้ก็ เอาน้ำตาลมาวางไว้ข้างๆสักนิดนึง ฟักทองเป็นอาหารที่ ง่ายนะ จะทานแทนข้าว เป็นมื้อหลักก็ได้ เพราะฟักทองเนี่ย กินแล้วอิ่ม แล้วก็มีประโยชน์ด้วย ฟักทองเนื้อเหนียวดี จะเป็นฟักทองแกงบวด หรือ ผัดฟักทองใส่ไข่ ฟักทองเชื่อม ฟักทองแกงคั่ว ได้ทั้งนั้นเลย เป็น อาหารไทยๆเราที่ กินง่าย ทำง่าย แล้วมีประโยชน์ วันนี้เราก็ มากินฟักทองต้มกันนะคะ